ถ้าเราสรุปมันออกมาเป็นสูตรแล้วกัน เราบอกว่า ไอ้มองแนวนี้แล้วกัน มองไงเดีย <laughs> เอาเป็นงี้แล้วกัน ยังไงก็ได้อะ มองอย่างนี้แล้วกัน เราสมมติว่าเรา เอาอย่างนี้ รูปแบบทั่วไปก่อน นี้เป็นฟังก์ชันอีกด้านหนึ่ง นี้เป็น x เท่ากับ fy อย่างนี้นะ ก็ ใช่ป่ะ x คือความยาวตรงนี้ y คือความสูงตรงนี้ ลักษณะนี้แต่ละชิ้นที่มีความสูง y จะสร้างปริมาตรเท่ากับ มันเดินทางไป2 พาย y ถูกป่ะ แล้วมีความยาวของไอ้เส้นนี้เป็น x แล้วก็ความสูงของมันเป็น dy จะได้เป็น2 พายถ้า x เป็น fy ก็ y fy dy ถ้าเราเขียนเป็นสูตรของ integrate ก็จะได้เป็น2 พาย integrate y fy dy คิดว่าในหนังสือก็มีสูตรนี้เหมือนกันใช่ปะ มีปะ หลับกันหมดแล้ว <laughs> ไม่ทันยกมือ โอ้ยง่ายคราวนี้สอนง่าย จริงๆเรื่องของ integrate มันไม่มีอะไรมาก จะมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้โจทย์ก็ได้ ถ้าไม่มีจะได้ เดี๋ยวไปดูเรื่องการใช้ตัว differential นิดนึง ตอนนี้ ออกสอบเรื่องนี้ป่ะไอ้พวกหาค่า root 4.01 อะไรเงี้ย มีออกสอบป่ะ ไม่สอบเหรอไม่สอบแล้วหรือสอบไปแล้ว ไม่มีเรียนเลยใช่ป่ะ อ๋อ อ้าวงี้ก็หมดเรื่องแล้วดิมีเทคนิค integrate แล้วก็เรื่องปริมาตรใช่ไหม มีอะไรถาม มีเรื่องอะไรอีกเรา ทำไมเงียบกันจังเราหมดแล้ว บทสุดท้ายเรื่อง integrate ไม่ตรงแบบอะไรนั่นน่ะ indeterminate นะ จะให้สอนไหม รู้สึกว่าเรื่องมันน้อยไม่ค่อยสำคัญด้วยแต่ให้ระวังไว้เท่านั้นเอง คือ อย่างนี้ แป๊บหนึ่ง นั่งจดอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> มีอะไรถามแล้วหน่อยเร็วเดี๋ยวไม่มีอะไรจะสอน ถามอยากให้สอนเรื่องอะไร ทวนเรื่องเทคนิค integrate จริงอ่ะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ได้ เอาใครอยากให้สอนเรื่องอื่นบ้างคือสอนได้ แต่ถามว่าเพราะว่ามันเคยบอกไปทีหนึ่งแล้ว มีอะไรให้สอนเป็นพิเศษไหมไม่มีนะจะได้ทวนแล้วนะ เทคนิค integrate ก็ได้ เทคนิค integrate เนี่ย โดยทั่วไป ไม่ใช่ในบทนี้ มีสำคัญ หนึ่ง การแทนตัวแปร แทน u เท่ากับอะไรสักอย่างหรือว่า แบบโง่ๆเกิดจาก มันมาจากกฎลูกโซ่ ที่ทำให้เราต้องแทนตัวแปร สอง ตัวนี้ อันนี้มาจาก duv เท่ากับ udv บวก vdu นะ อันที่สาม เรื่องของการเปลี่ยนจากตรีโกณเป็นโพลิโนเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากตรีโกณอ๋อตรีโกณฟังก์ชันตรีโกณธรรมดา ไซน์กำลังแปลกๆ cos กำลังแปลกๆ sec tan แล้วก็ cosec cot เหมือนกัน อันนี้เรื่องตรีโกณธรรมดา ที่ใช้คุณสมบัติตรีโกณแก้ได้ ต้องใช้ by part เข้าช่วยนะ เรื่องที่สี่ของกฎลูกโซ่ก็คือ เปลี่ยนจากพหุนาม เป็นตรีโกณ นี่พูดในเชิงของฟังก์ชัน เรื่องที่5เปลี่ยนจากตรีโกณเป็นพหุนาม แปลกดี จริงๆอันนี้มันไม่เชิงพหุนามนะจริงๆตัวนี้เป็นตัวพิเศษถ้ามันเป็นพหุนามปกติคงไม่มีปัญหาหรอก จริงๆมันเป็นฟังก์ชันในรูปนี้มากกว่า ax กำลังสองบวก b เมื่อ ab เป็นค่าคงที่มันไม่ใช่พหุนามเต็มฟอร์มมันเป็นพหุนามติดรูทอะ เรื่องสุดท้าย ตัวนี้เป็นอะไรที่ใช้แรงงานเยอะสุดแต่ง่ายที่สุด เหมือนคราวก่อนเคยบอกสูตรขี้โกงอะไรไปสักอย่าง ว่าแทน u เท่ากับอะไรสักอย่าง หัวข้อไหนที่คิดว่ามันมีปัญหา เดี๋ยวจะเน้นให้เป็นพิเศษ หรือว่ารวมๆกัน ยากหมด จริงๆตัวสำคัญ ไอ้ตัวข้อ4เนี่ย จำวิธีได้ก็พอแล้วอ่ะมันค่อนข้างง่ายเลยละถ้าเราแทนตัวแปรคล่อง ส่วนข้อ3นี่ก็จำเหมือนกันเดี๋ยวแยกให้อ่านแล้วกัน2ข้อแรกนี่มันค่อนข้างพูดยากเอาข้อ3มาก่อนแล้วกัน ข้อ3ก็บอกว่า sin กำลัง m cos กำลัง n ไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นเลข คู่หมด คือมีปัญหา ถ้า m กับ n ตัวหนึ่งเป็นเลขคู่ตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ก็จะง่าย ถ้า m กับ n เป็นเลขคี่หมด มันก็ง่าย ก็ง่ายอยู่ดีเพราะอะไร เพราะว่า ไอ้ตัวที่เป็นเลขคี่เนี่ยเราสามารถดูนะ พูดไงดีฮะ สมมุติเรา integrate sin กำลัง m x cos กำลัง n x โดยที่ n เป็นเลขคี่ m เป็นเลขคู่เงี้ย เราสามารถทำให้มันกลายเป็น cos เดิมเป็นเลขคี่ใช่ป่ะ ทำให้มันเป็นเลขคู่ซะ integrate cos ได้ sin ตอนนี้ตัวนี้เป็นเลขคู่แล้วนะ พอตัวนี้เป็นเลขคู่ปุ๊บเราสามารถแปลงมันได้เป็น1ลบ sin ยกกำลัง2ยกกำลัง n ลบ1ส่วน2อย่างนี้ถูกป่ะ แล้วอันนี้มัน integrate ได้แน่ๆอันนี้ มันง่ายๆเลยอะถูกป่ะ ดังนั้นปัญหามันอยู่ที่เป็นเลขคู่ทั้งคู่ เพราะว่าเห็นว่าคือถ้าตัวนี้เป็นเลขคี่อะเราไม่ต้องสนตัวนี้เป็นเลขคู่เลขคี่เราก็ integrate ได้อะ เหมือนกันในกรณีกลับกันถ้าไซน์เป็นเลขคี่เราก็โยนเข้าไปมันก็กลายเป็นลบ cos ใช่ป่ะล่ะ อันนี้มีปัญหาอยู่ตัวเดียวคือ สมมุติเป็น 2m แล้วกัน วิธีแก้ตัวนี้เรา เหนื่อยอะแต่ข้อสอบมักจะออกเพราะมันยากมันไงเดียมันไม่ใช้สมองดีอะมันใช้พลังงาน แล้วก็ง่ายๆง่าย จำไม่ได้มาไซน์ เขียนให้เลยแล้วกัน อย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ย หรือคุณสมบัตินี้ก็ได้เราใช้อันนี้ช่วยได้นะ สังเกตว่าวิธีทำทั้งสองแบบ จะลด ดีกรีคือจำนวนฟังก์ชันที่คูณกันน่ะ ลดลงทีละ1จากไซน์กำลัง2กลายเป็น cos 2x มุม2เท่าดีกรีลดลง1นี่ก็ดีกรีลดลง1เห็นป่ะ เราใช้ทั้ง2วิธีนี้คือไม่ต้องทำหมดนี้ก็ได้แต่โดยทั่วไปถ้าเกิดเรามองไม่ออกก็ทำอย่างเงี้ยควายๆไป ยกกำลังแล้วคูณกระจายออกไปให้หมดทำไปเรื่อยๆสุดท้ายตัวไหนกำลังคู่ก็ทำอย่างนี้อีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะหมดเอง ตัวอย่างโจทย์มันจะมี